6 กลุ่มเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายในชีวิตนะครับ มันก็มีหลากหลาย มากมายหลากหลายวิธีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะแยกเป้าหมายให้เป็นหมวดหมู่ ให้เป็นกลุ่ม ให้ชีวิตเราเนี่ยมีเป้าหมายที่มีความสำคัญที่ครอบคลุมในหลาย ๆ ด้านนะครับ วันนี้นำมาทั้งหมด 6 กลุ่มเป้าหมายมาเล่าให้ฟังกันว่า บางทีเราตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตแล้ว แต่เราแค่ตั้งแค่ด้านใดด้านหนึ่งหรือตั้งแค่บางด้าน ถ้าเป็นไปได้ลองตั้งให้ครอบคลุมให้มากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็ มาพูดถึงการตั้งเป้าหมายในการตั้งเป้าหมาย 6 เป้าหมายที่ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ 6 วิธี 6 วิธี 6 หมวดเป้าหมายแล้วกันนะ เพราะว่าเป้าหมายแต่ละด้านก็มีความสำคัญกับเราในแต่ละด้านเหมือนกันนะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายแค่ด้านใดด้านหนึ่ง มันก็เหมือนกับชีวิตที่ประสบความสำเร็จแค่ด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันยังไม่ครอบคลุมเพียงพอนะครับ เช่น บางคนประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์เรื่องครอบครัวแบบนี้นะ หรือว่า บางคนนั้นเป็นนักกีฬาเป็นคนที่มีความสามารถด้านกีฬา แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จด้านการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสามารถที่จะตั้งเป้าหมายให้มีความหลากหลายแล้วครอบคลุม หมวดหมู่ ได้ดีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ภาพรวมของเรานั้น เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ครบถ้วนมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พูดให้เห็นว่าใน 6 หมวดหมู่หรือว่า 6 กลุ่มของเป้าหมายนั้นมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ แต่บางคนอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะ อันนี้ให้เห็นมากขึ้น เพราะบางคนเวลาตั้งเป้าหมายก็แค่บอกอยากรวยแบบเนี้ย อยากมีเมียสวยอะไรเงี้ย หรือว่าอยากจะ เป็นนักกีฬานักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกอะไรเงี้ย ก็คือมันก็คือเป็นการตั้งเป้าหมายแหละที่ถูกแหละ แต่ตั้งเป้าหมายที่ถูกต้องตั้งให้สามารถวัดผลวัดค่าเป็นตัวเลขต่างๆได้ แต่ว่าเน้นจะพูดถึงนะวิธีการตั้งเป้าหมาย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บางทีเวลาตั้งเป้าหมายแล้วขาดเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายที่ไม่ครอบคลุมนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนั้นถ้าสำเร็จแค่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ไปวีคหรือว่าเป็นจุด ต่ำมากในด้านใดด้านหนึ่ง มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตหรือความสุขของชีวิตนั้นน่ะมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งเป้าหมายได้ครอบคลุมมากขึ้น หรือเข้าใจหมวดหมู่ในการตั้งเป้าหมายได้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นสามารถตั้งเป้าหมายตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายที่ดีต้องเป็นเป้าหมายที่ครอบคลุมรอบด้านนะ เดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าว่ามีเป้าหมายอะไรที่เราควรจะ concern หรือให้ความสำคัญ เพื่อที่ทำให้เป้าหมายที่เราตั้งหรือเป้าหมายชีวิตของเรานั้นมันครอบคลุมมากมากขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยเอาง่ายๆก่อนเลย ส่วนมากคนจะมองเรื่องการเงิน ใครๆหลายคนก็คงอยากจะรวย อยากเป็นเศรษฐีมีเงินใช้เยอะๆนะครับ แต่จริงๆแล้วคนที่เป็นเศรษฐีจริงๆนะจะเป็นคนที่ชอบหาเงิน แต่ไม่ใช่ชอบใช้เงินนะครับทำให้เขามีเงินเยอะนั่นเอง แต่คนโดยทั่วไปอยากมีเงินเยอะเพราะว่าจะได้ใช้เยอะๆนะมัน ก็โอกาสที่จะรวยมันก็น้อยเพราะว่าเราใช้เงินเยอะนะครับ ในขณะที่เราหาได้ไม่เยอะเท่าแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ส่วนมากคนจะตั้งเป้าหมายด้านการเงินก่อน อยากรวยมีเงิน10ล้าน100ล้าน มีรถมีบ้าน มีนาฬิกา มีอะไรที่เป็น ทรัพย์สินที่ไม่สร้างรายได้ซะมากกว่านะครับ ก็คือมันวิธีการตั้งเป้าหมายมันแล้วแต่นะ ก็คืออาจจะตั้งเป้าหมายทางการเงิน เช่น จะออมเงินในทุกๆเดือน เดือนละ 20% ของรายได้ที่เกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะ โดยสมการการออมก็รู้อยู่แล้วว่าได้มาออมก่อนแล้วค่อยนำไปใช้นะครับ หรือจะมีการวางแผนเกษียณนะครับว่า อายุ 60 ปีแล้วไม่ทำงานนะ หรืออายุ 50 ปีก็ไม่ทำงานแล้ว ก็เก็บเงินทุกเดือนนะ เดือนละ 50% ของรายได้นะครับ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ มันก็คือเป้าหมายทางการเงินนะ อันนี้คือ เพราะฉะนั้นการตั้งเป้าหมายต้องชัดเจน เช่น บอกว่าเก็บ 20% ของรายได้ รายได้ 100,000 เก็บ 20% ก็คือ 20,000 แล้วเก็บทุกๆเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นปีหนึ่งเก็บเดือนละ 20,000 ปีหนึ่ง 12 เดือนก็ได้ 24,000 240,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเป้าหมายทางการเงินสามารถวัดผลได้ในทุกๆเดือนและในทุกๆปีเลยทีเดียว แบบนี้ก็คือเป็นลักษณะ หรือบางคนบอกว่าจะออมเงินแบบ DCA Dollar Cost Averaging นะครับ เก็บเข้าไปในหุ้น หุ้นอะไร 1 2 3 แล้วก็จะใช้เงินซื้อในทุกๆเดือนนะ ในปริมาณเงินเท่าไหร่ สมมติเงิน 20,000 เมื่อกี้จะเอาไปทำ DCA ในหุ้นอะไรนะครับ แบบเนี้ยแล้วก็จะมีเงิน เราจะมีเงินนั้นจะถูกเอาไปลงทุนเป็นหุ้นในทุกๆปี เราจะมีหุ้นเพิ่มปริมาณประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าการลงทุนแบบ DCA ทำให้เราไม่แน่นอนว่าค่าเฉลี่ยของหุ้นที่เราซื้อกับราคาเท่าไหร่แบบนี้ แต่ว่ามีปริมาณเงินที่เราใช้ในการลงทุนเท่าๆกันทุกๆเดือนแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายทางการเงินแหละ มันก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องของตัวเลข ระยะเวลา เช่นเราจะเก็บเงิน 10 ปี ปีละ 240,000 เดือนละ 20,000 แบบนี้นะครับ อันนี้คือเป้าหมายทางการเงิน ไอ้เป้าหมายด้านนี้คนส่วนมากจะรู้อยู่แล้ว ต่อมาครับ เป้าหมายในหมวดหมู่ที่2คือเรื่องสุขภาพบางคนเนี่ยไม่ได้มองเรื่องสุขภาพเลย จะหาเงินหาเงินหาเงินนะครับ จนบางทีเนี่ยลืมให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพไปนะ เพราะจริงๆสุขภาพนั้นมีความสำคัญนะ เพราะว่าถ้าสุขภาพเรามัวแต่หักโหมทำงานหนักหาเงินได้เป็นหลายแสนหลายแสนสุดท้าย ก็ต้องมารักษาตัวเองโดยใช้เงินที่หามาทั้งหมดไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้าง balance สร้างความสมดุลในเรื่องสุขภาพก็จึงมีความสำคัญ เช่น การตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับสุขภาพ เช่น ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับวันละ 30 นาที 3 ครั้งต่ออาทิตย์อะไรเงี้ย คือก็ต้องตั้งเป้าหมายที่มันสอดคล้องกับด้านสุขภาพตัวเองนะครับ สุขภาพมีอะไรก็คือการรับประทาน การนอนหลับ การออกกำลังกาย เช่น ตรวจ เช่นมีการตรวจสุขภาพประจำปีในทุกปีนะครับแล้วก็ค่าเลือดต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าคอเลสเตอรอลที่คนส่วนมากเนี่ยเกินนะเราก็ต้องทำให้อยู่ในที่ไม่เกินค่าน้ำตาลอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องควบคุมเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องควบคุมการรับประทานอาหารแล้วก็มีวินัยในการออกกำลังกายนะครับคือเลือกรับประทานอาหารนะอาจจะคำนวณแคลเลยถ้าเกิดแน่นะครับก็คือคำนวณแคลอรี่นะครับว่าจะกินข้าวกี่จานอย่างไรนะจะนอนกี่ชั่วโมงแล้วก็ทำให้เป็นเวลานะครับจะออกกำลังกายเท่าไหร่แบบนี้นะครับอันนี้แหละก็คือการวางเป้าหมายด้านสุขภาพนะ ต่อมา อีกเป้าหมายหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไปเลยก็คือเป้าหมายด้านความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์นั้นมันมีความสำคัญต่อชีวิตนะครับบางคนบอกว่างานเนี่ยมันก็เป็นแค่ถ้ามองเป็นลูกแก้วมันตกไปมันแตกก็ไปหางานใหม่นะครับแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแตกไปมันก็หายไปเลยมันก็แบบจบสิ้นไปนะเพราะฉะนั้นแล้ว คนเราต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพพอสมควรต้องให้ความสำคัญไม่ใช่สุขภาพสิความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าอะไรครับก็ความสัมพันธ์ในที่นี้คืออะไรครับครอบครัวนะครับ แฟนเพื่อนลูกนะครับพ่อแม่ อะไรต่างๆเนี่ยก็คือความสัมพันธ์เราจะสร้างความสัมพันธ์อย่างไรเช่นเราอาจจะไปกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับที่บ้านเป็นประจำสัปดาห์ละ1ครั้งไปเจอพ่อเจอแม่นะครับไปให้เงินพ่อแม่ในทุกๆเดือนอะไรแบบนี้นะแล้วก็ เราจะไปสังสรรค์กับเพื่อนจะมีกลุ่มสังคมกับเพื่อนในกลุ่มสมาคมอะไรบ้างอะไรแบบนี้นี่คือการสร้างเป้าหมายทางด้านความสัมพันธ์ก็กำหนดไปเลยว่าจะมีกี่ครั้งจะให้เวลาอย่างไรนะครับเพราะว่าความสำคัญของเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็สร้างความสุขให้กับชีวิตในรูปแบบหนึ่งนะถ้าเรามัวแต่ไปสนใจงานจนลืมเรื่องความสัมพันธ์นั้นก็ อาจจะทำให้เราความสัมพันธ์ย่ำแย่ก็เป็นไปได้ครับ ต่อมาครับด้านที่4ด้านที่4คือด้านการงานแล้วการงานเนี่ยหลายคนก็ถ้ามองเป็นเรื่องของลูกจ้างเนี่ยก็คงมองว่าตัวเองจะเติบโต ในหน้าที่การงานสักกี่ปียังไงแล้วจะทำยังไงให้เติบโตได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะบอกว่าเราจะออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับหรือมีสินค้าตัวใหม่จะมีขยายทีมเท่าไหร่ยอดขายจะเพิ่มยังไงนะในเชิงของการงานแบบนี้นะหรือจะทำงานโปรเจกต์เพิ่มขึ้นจากการรับโปรเจกต์1โปรเจกต์ต่อเดือนอาจจะเป็น2โปรเจกต์3โปรเจกต์นะครับอะไรแบบนี้ ก็คือการพัฒนาการงานแต่ก็ต้องวัดมาเป็นตัวเลขให้ชัดเจนแล้วก็ระยะเวลาด้วยนะอันนี้ก็เป็นลักษณะการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการงานนะครับ ต่อมาครับข้อที่5แล้ว การเงินสุขภาพความสัมพันธ์การงานนะอีกข้อหนึ่งก็คือตัวเองนี่แหละนะครับความสำคัญในการพัฒนาตัวเองหลายคนอยากพัฒนาตัวเองนะครับ ก็มัวแต่ไปหาเงินเนี่ยลืมพัฒนาตัวเองถ้าเราพัฒนาตัวเองให้ไปส่งเสริมกับการพัฒนางานแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาเงินมันก็สอดคล้องกันนะก็คือพัฒนาตัวเองบางคนอยากเล่นเปียโนเป็นนะครับก็ไปเล่นไปฝึกนะให้เวลากับตัวเองนะครับว่าไปฝึกเล่นเปียโนไปฝึกเล่นกีตาร์นะหรือว่าจะไปฝึกว่ายน้ำจะไปออกกำลังกายหรือบางคนอยากพัฒนา เรื่องของสมาธิก็ฝึกสมาธิครับเป็นการพัฒนาตัวเองพัฒนาจิตใจแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งที่หลายคนนั้นก็อาจจะมองข้ามไปได้คราวนี้มาถึงหมวดหมู่สุดท้ายแล้วครับหมวดหมู่ที่6หมวดหมู่ที่6เนี่ยหลายคนมองข้ามไปเลยนะคนเราพัฒนาตัวเองมา5ด้านแล้วอีกหมวดหมู่หนึ่งหลายคนอาจจะมองข้ามไปก็คือการให้สังคมการคืนต่อสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับจริงๆถ้ามีหมวดหมู่นี้ได้ก็จะดีทีเดียวนะเพราะว่าถ้าเรา concern กับสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราอาจจะมีเป้าหมายในการที่จะบริจาคเงินนะเป็นวิธีง่ายๆนะครับการรักษาศีลถ้านับถือพุทธศาสนานะหรือว่าการทำ ประโยชน์ให้กับสังคมเช่นอาจจะไม่ได้ใช้เงินก็ได้นะอาจจะทำกิจกรรมเพื่อสังคมไปทำงานกับมูลนิธินะครับช่วยแพ็คของ อะไรแบบนี้เพื่อที่จะเอาของเหล่านั้นไปให้กับคนที่ยากไร้หรือเกิดอุทกภัยต่างๆอะไรแบบนี้ก็คือ แบ่งเวลาส่วนหนึ่งทำงานเพื่อสังคมเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อโลกใบนี้ให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะถ้าเราสามารถตั้งเป้าหมายให้ครบ6ด้านเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีความครอบคลุมในระดับหนึ่งแล้วแหละเพราะบางคนจะมองแค่ว่าเรื่องเงิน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 อย่างเดียวงาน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 อย่างเดียวจนบางทีลืมความสัมพันธ์ลืมการพัฒนาตัวเองนะครับลืมพัฒนา สุขภาพนะหรือว่าลืมพัฒนาหรือว่าให้กับสังคมและโลกใบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเป้าหมายทั้ง6หมวดหมู่เนี่ยก็ผมคิดว่ามันมีความหลากหลายมากขึ้นแหละแต่ถ้าท่านผู้ฟังมีเป้าหมายที่มีหมวดหมู่ที่กว้างไกลกว่านี้ก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับแชร์กันได้เลยก็ถือว่า เป็นการแชร์กันเข้าใจกันนะก็คือผมก็คิดว่า6หมวดหมู่ที่เราควรตั้งเป้าหมายเนี่ยก็ประกอบไปด้วยอย่างเงี้ยเพื่อให้มันมีความครอบคลุมมีความสมบูรณ์ของชีวิตมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับวันนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้ครับสำหรับ6กลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ครอบคลุมรอบด้าน